Awakening Podcast. สวัสดีค่ะ วันนี้ตังกวามีบทความชื่อรักครั้งหนึ่งและอีกครั้ง ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ Because This is my first life มาฝากกันค่ะ ไปรับฟังพร้อมรับชมภาพสวยๆจากซีรีส์กันได้เลยค่ะ เมื่อใครคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาได้นำอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของเขาเข้ามาในชีวิตของคุณด้วย สิ่งที่คุณทำได้คือการยอมรับ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจมันทั้งหมด เพราะทุกคนมีพื้นที่ที่เขาไม่ได้บอกให้ใครรู้ หรือพื้นที่ที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เช่นกัน ใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขในขณะนั้นๆ เปิดโอกาสให้ตัวเองมีความสุข และได้เรียนรู้อีกครั้ง ใช้เวลาร่วมกันอย่างเป็นสุขเท่าที่คุณจะเป็นและมีได้ เพราะเมื่อการจากลามาถึง คุณจะได้ขอบคุณกับทุกประสบการณ์นั้น ไม่ว่ามันจะคืออะไร เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม น้ำตา ความสุข และความเศร้าเสียใจ และประกอบรวมมันเข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณได้อย่างเต็มหัวใจ เพื่อที่คุณจะได้รักตัวเองในทุกชิ้นส่วนของการเดินทางที่แสนยาวไกล และโอบรับทุกชิ้นส่วนของผู้คนที่จะเข้ามาใหม่ได้อย่างหมดหัวใจอีกครั้ง ขอขอบพระคุณแรงบันดาลใจจากซีรีส์ Because This is my first life ขอบคุณที่ทำให้ได้อะไรมากมาย และได้กลับมาเขียนอีกครั้งเช่นกัน บันทึกไว้วันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ด้วยความรักจากหัวใจ ในนามปากกา เด็กหญิงพาลีน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับบทความนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์และตกผลึกไปร่วมกันนะคะ หากท่านใดสนใจดูซีรีส์นี้แล้ว ก็สามารถไปติดตามดูกันได้เลยนะคะ เป็นซีรีส์ที่ออกอากาศมาตั้งแต่ปี 2017 ค่ะ แล้วแวะมาพูดคุยในคอมเมนต์กันนะคะ ว่าเพื่อนๆได้ตื่นรู้และเบิกบานอย่างไรจากซีรีส์เรื่องนี้บ้างค่ะ หรือจากบทความนี้ก็ได้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Awakening Era ของเราไว้ เรามีรายการดูดวงผ่านไพ่ พอดแคสต์ ทิปส์ต่างๆ และรายการพัฒนาตัวเองในรูปแบบที่หลากหลาย ขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนที่ดีเสมอมา แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ